วันนี้ผมจะมาสอนใหม่นะครับ ขอเป็นระบบ เป็นแบบฉากแก้ไขนะครับ ผมปิดเสียงปิดทุกอย่างปิดอะไรเรียบร้อยละจะได้ไม่ต้องรำคาญอะไรแบบเสียงเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะสอนวิ่งนะครับ วิธีวิ่งขั้นแรกนะครับ ให้หาจุดที่มันแบบ คิดว่าแบบรถเยอะที่สุดอะ แล้วเราก็วนวนวน ดูสังเกตที่ข้างบนนะครับ เป็นความพึงพอใจของ NPC นะครับ เนี่ยเราก็วิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดวน เราสามารถทำให้ NPC อ่ะ คืออยู่กันเยอะๆนะ ก็คือแบบเราเอาเราไปขวางใช่ป่ะ แล้วก็อย่าไป AFK เราก็ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลัง นะครับ แล้วรถ NPC ก็จะหยุดค้างอยู่ตรงนั้น หลายคันแบบต่อแถวไปเรื่อยๆนะครับ วิธีทำนะ แล้วเราก็จะสามารถแบบวิ่งแบบได้เฉียดฉิวสบายใจเฉิกอะไรประมาณนั้นครับ ถ้าเสียงผมเบาก็เพิ่มเสียงได้นะ ตอนนี้ผมก็ปิดเสียงอะไรพวกกงเกมอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนเคล็ดลับ ผมรู้ให้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอจุดที่มันแบบรถเยอะๆก่อน ตอนนี้ยังรถยังน้อยอยู่ เราหาแนวที่ไม่มีคนน่าจะดีสุดอะ แต่บางคนเขาก็ทำแบบ จุดบางจุดให้แบบ ให้รถมันวิ่งมาแบบ เยอะๆเลยนะ แล้วก็หยุดนิ่งตรงกลางเนี่ย ตรงข้างหน้าเนี่ย มีอยู่จุดหนึ่งอะ 1,500ใช่ไหม เนี่ยมีฝั่งซ้ายมือเห็นไหม เต็มเลยนะ โอเค นี่เราก็วิ่งไป มันไม่ขึ้นวะ โอเค ได้มา 4,000 5,000 แล้วเราก็กลับไปวิ่งเหมือนเดิมสักรอบหนึ่ง เราต้องกะเวลาด้วยนะ ถ้าไม่กะเวลานี่คือวิ่งคนเดียวไม่ได้นะ อ่ะ 7,000 ละ ผมกะเวลาไว้แล้วนะ รอบเดียวก็พอแล้ว เพราะว่า เนี่ยวิ่งรอบนึงก็คือไปวิ่งที่อื่นต่อเลย นะครับ ประมาณนี้ แม่ 11,000แล้วจาก 1,000 เป็นไง เยอะไหมล่ะ วิธีการแบบเก็บความพึงพอใจของ NPC นะครับ เมารถก็ไม่ได้ผลกับเรานะครับ ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ การรีบมากก็ไม่ดี เนี่ยพอถึงไอเส้นทางตรงนี้ใช่ไหม ให้เราเตรียมตัวเลี้ยวนะครับ ชิบหายแล้วอุ้ยติด NPC แล้วก็เลี้ยวดิฟ แล้วก็สอดคล้อง ไม่ต้องไปแบบกดบูทนะ ไอตรงในแกไม่ต้องกดบูท ถ้ากดบูทก็คือแบบโอกาสเข้าสะพานก็จะยากขึ้น ผมเป็นประจำอ่ะ <laughs> รีบไงผมเป็นคนรีบไง หัวร้อนไงแบบ อยากไปให้รอดไปให้ได้นะ เป็นไงบ้างครับกับเทคนิคเล็กๆของผม แล้วผมจะมาสอนวิธีการแบบเก็บ EP แบบสะสม ส่วนเรื่อง ข้อมูลเกี่ยวกับ คูณ2คูณ 1.5 เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนใครอยากเก็บอะไรก็ได้นะครับ ใครอยากจะเก็บพวก รถคนขับเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปสอน นะครับ ต่อจากคลิปนี้ครับเรารอจบตรงนี้ก่อนนะ ขอผมวิ่งตรงนี้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ใน Facebook ให้ด้วยนะครับแฟนเพจก็ตามชื่อเลยครับ FinNaRey Gamer เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ เนี่ย ตรงนี้แหละ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่มันบั๊ก คือรถมันติดค้างเลยอะ เป็นทุก channel อ่ะ ส่วนใครก็ อยากมีเพื่อนก็ มาเล่นกับผมได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่สร้างขับนะครับ ใครอยากจะเข้าขับก็ติดต่อได้นะ เดี๋ยวผมจะสร้างขับให้ อยากมีขับอ่ะ นะครับ รับสมัครลองแก๊งลองขับพูดผิดลองขับนะครับ มาเป็นลองขับได้นะ ใครที่ว่างอยากมาเล่นกับผมแบบบ่อยๆทุกวันอย่างเงี้ย ผมพอช่วยได้นิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้ว แล้วก็หลังๆก็มาช่วยผมบ้างนะ <laughs> เกมนี้กินสเปคไหมถามว่ากินสเปคไหมก็ไม่ค่อยกินครับ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ก็พอเล่นได้ จุดตรงสะพานก็คือจุดไอ้ตรงเนี้ย วิ่งยากมากเนี่ยเส้นเนี้ย สะพานเนี่ยวิ่งยากออกหน่อยนิดนึง จุดตรงนั้นคือจุดแบบวิ่งยากมาสอนวิธีการใช้ EP นะครับ เอาเลือกของเอาอย่างนี้นะเลือกของก่อนเลย อันดับ2ก็คือนี่ครับ เลือกเครื่องยนต์เป็นยูนิแควร์นะครับ ตามที่เราอยากจะใช้นี่ ถ้าเราเวล10ก็ใช้ตัวนี้ หาตัวที่มันแบบมี จะพูดยังไงอะ Max RPM เยอะๆเครื่องแรงๆอะ ประมาณนั้นนะครับ หาตัวแพงอ่ะเป็นล้านอะไรก็ว่ากันไปบาบา อย่างเช่นผมจะเอาเป็นนี่ Unique ตัวนี้ นี่นะ Max RPM 350 เป็นก็เป็น4ล้านกว่า เบรกก็ไม่ต้องไปเอาถึงกับ Unique ก็ได้เอาเป็นแบบ เป็น rare ดีกว่า rare ธรรมดาพอละ นะครับถ้าผมสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะยูนิโคยูนิคุยคุยคุยยูนิคุยอะไรก็แล้วแต่มันไอ้เหี้ยกูไม่สนเลย RP ก็ช่างมันเถอะ ส่วนท่อก็เน้นเป็นบูทโอเวอร์ไดนะครับ ยางก็เป็น ทอคุย ทอคุยทอกุย ช่างมันเถอะไอ้เหี้ย ปวดหัวของผมก็ไม่ได้แต่งครบเซตอะไรประมาณนี้ก็วิ่งแค่ประมาณนี้แหละไม่ได้วิ่งแรงอะไรมาก แล้วก็ของคูณ2นะครับเป็น นี่ตัวนี้ครับที่ผมจะบอกแนะนำให้นี่ตัวนี้ที่ซื้อมาใส่ก็ใช้ได้ก็ชั่วโมงหนึ่งเอ้ยใช้ได้แค่1นาทีนะครับ เอ้ยหนึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงว่าผิด1ชั่วโมง1ชั่วโมง ส่วนใครไม่มีตังค์ก็ซื้อ 1.5 มาก่อนก็ได้แล้วแต่ครับ แต่บางคน แต่ผมก็ชอบเอาแบบเน้น EP ไปทางคนขับมากกว่า แต่ถ้าเอารถมาก็ ทำให้บัฟ จะพูดยังไงดีอ่ะ พวกบัฟพวกเนี้ย ยิ่งเราเวลรถเยอะใช่ป่ะเราก็จะได้ค่า P ที่มีมา ส่วนค่า S ที่มีอ่ะก็คือเราต้องไปวิ่งรถให้ประมาณเวล140มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นะครับถึงจะได้มา อันนี้เป็นค่า คูณ2นะ ส่วนใหญ่ผมก็ซื้อมา2ตัวนะครับที่ใช้อยู่อ่ะนี่ Driver ขับ Driver EP คูณ2 Ticket แล้วก็ค่า EP Ticket หรือใครจะซื้อแบบ3ชั่วโมงก็ได้นะอันนี้ มันมีแค่ของรถนะผมไม่รู้ว่ามีของคนไหมคนขับไม่มี แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นบวก30 EP นะครับสำหรับคนที่อยากจะแบบว่าเฮ้ยกูมีตังค์อ่ะบ้านกูรวยบ้านกูผลิตทองอะไรเงี้ยซื้ออันนี้มาสักอันหนึ่งก็ได้ว่า ขับเล่นEP จะได้ล้นสบายสบาย สำหรับคนที่รีบเวลนะครับแต่ผมไม่ค่อยซื้อตัวนี้นะมันแพงมันไม่ไหว นะครับแล้วก็ได้น้อยอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็แค่นี้แหละที่ผมจะสอน วิ่ง ซองอีกับอันนี้นะฮองดูนะครับสำหรับใครที่เวลน้อยๆก็วิ่งฮองดูก่อน ความเร็วไม่ถึงก็ ไปวิ่งฮองดูถ้าเกิดความเร็วถึงแรงอะไรเงี้ยมาวิ่งซองอีดีกว่า ตามที่ผมแนะนำเรากดบัฟแล้วก็ รอสัก AP 100เต็มแล้วเราก็ไปเตรียมวิ่งอะไรประมาณนี้ ของที่ได้ของผมก็เป็นของกากาอันนี้ก็ทิ้งไปไม่ค่อยอยากได้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมสอนก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ ใช้ข้อมูลแบบเกี่ยวกับ EP คูณ1นะครับ 1.5 แล้วก็คูณ2 เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ